สวัสดีค่ะเพนนีมาพร้อมกับเสื้อลูกไม้รุ่นใหม่ค่ะ คุณลูกค้าดีไซน์สวยเก๋นะคะ detail นะคะ เป็นทรงคอกลมผ่าวีค่ะ คุณลูกค้าและแต่ง trim กราฟิกนะคะ ให้ดูผ้าลูกไม้นะคะ ผ้าลูกไม้เนื้อทอขึ้นมาใหม่สไตล์ two-tone นะคะเสิร์ฟสองสีอะค่ะ สีที่ใส่นี่คือสีส้มนะคะ two-tone คือขาวส้มนะคะ คุณลูกค้านี่นะคะ เนื้อทอบางใส่สบายและมีซับข้างในแบบเย็บติดให้นะคะ คุณลูกค้างานสวยงานละเอียดค่ะ ทรงของเสื้อรุ่นนี้นะคะ เป็นทรงเข้า shape นิดหน่อยอะค่ะ ทรงคัดวีใต้อก ทรงแบบนี้จะทำให้เราใส่แล้วเราดูเพรียวดูผอมลงนะคะ คุณลูกค้า เหมาะไปใส่กับ คู่กับผ้าซิ่นก็ได้ค่ะ คุณลูกค้ากางเกงกระโปรงได้หมดเลยนะคะเพนนีใส่ไซส์ S นะคะ ไซส์ S นี่วัดอกจริงใหม่ให้เลยนะคะ ไซส์ S อก 36 นะคะ ช่วงเอวจะอยู่ที่ 32 นะคะ ความยาวด้านหน้านะคะ ด้านหน้าไม่สั้นนะคะ ด้านหน้าจะอยู่ประมาณ 21นะคะคุณลูกค้า แล้วก็ detail นะคะ ผ่ากระดุมหน้านะคะ แล้วไล่ระดับ เลาะเชิงนะคะ เชิงผ้าลูกไม้นะคะ ไปด้านหลัง ด้านหลังจะดูยาวกว่าปกติอะค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ นี่นะคะ ทรงแขนนะคะ ทรงแขนพองนะคะ คุณลูกค้า ทรงแขนพอง ไม่แคบค่ะ รุ่นนี้ทำมา 6 ไซส์นะคะ คุณลูกค้า ไซส์36 38 40 42 44 และ 46 นะคะ มีทั้งหมด 3 สีค่ะ คุณลูกค้า สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ คุณลูกค้า สีที่เป็นนีใส่นี่สีส้มนะคะ สวยค่ะ สีฟ้าค่ะ คุณลูกค้า สีฟ้านะคะ นี่นะคะ สีเหลือง สีเหลืองก็สวยหวานนะคะ สีนี้มีลูกค้าถามหา มาเยอะเลยค่ะว่า ผลิตมาบ้างไหม มาแล้วนะคะ คุณลูกค้า ซับในนะคะ เป็นผ้าชีฟองเย็บติดให้นะคะ ไม่ระคายผิวนะคะ คุณลูกค้า ทรงคอก็ไม่ลึกมากนะคะ คุณลูกค้าที่ จะหน้าอกเล็กหรือใหญ่ใส่ได้หมดนะคะ เพราะเพนนีอกจริง 33 นะคะ ใส่เสื้อไซส์ S ค่ะ ไซส์ S อก 36 ช่วงเอว 32 ไซส์ S นะคะ ส่วนไซส์ต่อไปนะคะ ถ้าสมมุติคุณลูกค้าจะถามว่าแล้วไซส์ M พี่อกเท่าไหร่ ไซส์ M 38 ช่วงเอว 34 ค่ะ ใส่ได้ ไม่แน่ใจสอบถามได้นะคะ เพนนียินดีบริการนะคะ สีฟ้านะคะ ดูเนื้อผ้าลูกไม้นะคะ เนื้อทอบาง ทอขึ้นใหม่ด้วยความปราณีตอะค่ะ คุณลูกค้านี่นะคะ มีต่อช่วงเอว แต่ถ้า ไม่คับนะคะ ใส่แล้วไม่คับไม่อึดอัดนะคะ คุณลูกค้า มาเรื่อยๆเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้ใส่สองสีให้ชมนะคะ สักครู่นะคะ อ๋อ คุณคะ รหัสสินค้าอยู่ด้านบนค่ะ ร้านเสื้อ PENNY CLOTH 888 นะคะ ราคาอยู่ตรงนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ